ดี๋ยวนี้ตื่นตี 3บ่อยมากค่ะ มีวิธีแก้อย่างไรได้บ้าง อยากหลับได้ลึกขึ้น ทุกวันนี้นอนได้ไม่ค่อยต่อเนื่อง เกิดจากความเครียดหรือเปล่าคะ
หลับไม่ได้ต่อเนื่องก็มาจากความเครียด ตื่นตี 3แล้วนอนหลับไม่ได้ก็มาจากความคิด ก็คือความเครียด คือต้องเข้าใจความเครียดหน่อย ความเครียดเนี่ยเป็นฮอร์โมนปลุกให้เราตื่น แล้วก็เมลาโทนินก็เป็นฮอร์โมนที่ทำให้เราหลับ เซโรโทนินทำให้เราผ่อนคลาย ตื่นไม่ตื่นก็ขึ้นอยู่วิสัยของจิต ถ้าเราคิดตลอดเวลา คิดไม่หยุด มันก็ปลุกฮอร์โมนคอร์ติโซลเนี่ยออกมาทำงาน พอทำงานตลอดเวลาเราก็นอนไม่หลับ เพราะฉะนั้นวิธีเมื่อเรารู้อย่างนี้ ต้องอย่าคิด อยู่กับลมหายใจ ถ้าตื่นตี 3อยู่กับลมหายใจ การนั่งสมาธิตอนเช้าเนี่ยดีมาก แต่เราจะขอนอนสบอาสนะ มันก็จะช่วยทำให้เราหลุดจากการที่จะไปปลุกสารคอร์ติโซลตื่นให้กลับมาอยู่กับเรา อีกอันหนึ่งกลยุทธ์ในการทำให้นอนหลับ แกว่งแขนก่อนนอน 500 ครั้งใช้เวลา 10 นาที แต่แล้วก็ดื่มน้ำอย่าไปกลัวตื่นเป็นตื่น แล้วก็ไหว้พระสวดมนต์ให้จิตสงบ แล้วก็นอนอยู่กับลมหายใจ มันก็จะทำให้หลับเร็วขึ้น ลึกขึ้น อย่าไปคิดเรื่องอะไร มันก็จะกลับมานอนได้อีกค่ะ